ไม่นอนเลย พูดตลอด แล้วจะไปตลอด จะไปกับคนตาย รอด้วย รอด้วยนะ รอด้วย รอด้วย รอฉันด้วย ฉันจะไปด้วย
บอกแย่ๆมันเรียกอีกแล้วจะไปแล้วเอาผ้ามาให้หน่อยผ้าขนหนูมาให้หน่อยจะไป
อืม ก็จะไปอีกแล้ว
จะไปหาบอกว่าเขามาชวน
อ๋อ
เขามาบอกมาเต็มบ้านเลย
พวก ยายเนี่ยเขาเป็นลูกคนสุดท้อง แล้วก็มีพวกพี่ชายปะพี่สาวเขาเสียชีวิตไปแล้วสะใภ้เสียชีวิตไปแล้ว แล้วเขาก็เหมือนกับเวลาเขาเพ้อขึ้นมา คนที่เสียชีวิตแล้วจะมาหาอยู่บ้านตรงนู้นตรงนี้มั่งแกก็จะไปหาเขาขนาดลูกแกเสียไปแล้วแกยังคิดว่าลูกแกอยู่
อืม อืมอืม
ไอ้ใจยายนะว่าสั่งมะพร้าวเขา
คิดว่าเขายังอยู่ เราจะไปจบ
แล้วเขาเอามะพร้าวมาให้
แต่ก็จะมีหลงหลงลืมลืมๆบ้างใช่ไหมฮะ
อายุเยอะแล้วอะ
แม่จะมีอาการเหมือนแบบว่าเพ้อกลางคืน ที่เป็นอย่างนี้ก็ประมาณสักปีหนึ่งได้ แต่ก็ไม่ได้เป็นบ่อย เหมือนกับเดือนหนึ่งก็จะมีสัก2-3ครั้ง จะเห็นพวกคนที่เสียชีวิตไปแล้ว เห็นญาติพี่น้องของเขา เด็กวิ่งไปมาแล้วก็เหมือนกับว่าจำลูกไม่ได้เลย พอเวลาเป็นแล้วก็เสียงดังแบบเสียงดังมาก 2-3 คืน คือโดยที่ไม่นอนเลย ไม่นอนเลย พูดตลอด แล้วจะไปตลอด จะไปกับคนตาย รอด้วย รอด้วยนะ รอด้วย รอด้วย รอฉันด้วย ฉันจะไปด้วย
เวลาเขาเป็นขึ้นมาเขาจะแข็งแรง ในช่วงระหว่างนี้เขาก็นั่งไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่พูดแล้วก็ชี้โบชี้เบทำมือทำไม้แสดงการไป แล้วก็ ไม่พัก คืนทั้งคืนก็พูดทั้งคืน บางทีสองคืนสองคืนผ่านไปแล้วเข้าคืนที่สามถึงจะเพลีย แล้วถึงจะทานข้าวทำอะไรต่ออะไรเนี่ยแล้วถึงจะพักแล้วถึงจะนอน
ตอนที่ป้า มานะแกก็บอกว่าแกไม่ได้หลงแกเห็นจริงๆเหมือนมีคนมาเรียกอะไรแกจะว่าอย่างนั้นบอกแย่ๆมันเรียกอีกแล้วจะไปแล้วเอาผ้ามาให้หน่อยผ้าขนหนูมาให้หน่อยจะไป
อืม ก็จะไปอีกแล้ว
จะไปหาบอกว่าเขามาชวน
เมื่อก่อนนะมาบ่อย แกจะ ตาแกจะลอยแกก็เพิ่งไม่เป็นมา2-3 วันเนี้ย ตาแกจะลอย ลอยแล้วแกก็ไปเอามือเอื้อมจับ แล้วก็มาใส่มือนี้ แล้วก็ใส่กระเป๋า ถามไม่พูดตอนนั้นไม่รู้เรื่องแล้วตาก็ลอยก็แบบพูดไม่ แบบเหมือนคนจำอะไรไม่ได้เนี่ย บางทีก็ อ้าวไบร์ทนู่นเด็กมันขึ้นหลังคานู่นเอามันลงที่แล้วแกพูดดังเลยนะเสียงดังด้วย
รู้สึกแม่ไม่ไหวแล้วอ่ะเราดูอาการของแม่นะดูแล้วเขาเห็นคนตายเขาไม่มาทางเราเลยแล้วบางครั้งก็พูดจาแบบก้าวร้าว หยาบคายอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็ไม่หลับไม่นอน3 วัน 3 คืนมันก็ทำให้คนที่เขาเฝ้าไข้อ่ะ มันทุกข์ไง
อืม แต่คิดว่าที่เขาเป็นแบบนี้มันเกิดจากสาเหตุอะไรอะจ๊ะ
ป้าก็ไม่รู้สาเหตุนะเนาะอยู่ๆเขาก็พูดถึงคนตายพวกพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยเขาพูดตลอดเวลาแม่เป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเราจะทำยังไงกันดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือสงสารน้อง
สงสารน้อง
เขาก็ยังพูดถึงน้องชายนะว่าเขาไม่ได้ไปไหนนะเขายังอยู่
Amarin TV.